วันนี้มาดูกล่องสุ่มอาหารหมาอีกแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหา นี่เลย หลายวันแล้วมาแกะกัน ซอง อย่างนี้ ทุบขึ้นมาทีละอัน อันแรก ขอเล่นน้องหมา เอ้า อันนี้ขอเล่นน้องหมา แกะออกมาให้หมด เอ้า จะสออกมาให้หมดกัน จิ๊บ ใช่
อืม
ยังมีค่าอยู่เลย
อืม
แกะมา
อืม
มาทบทวนทีละอัน อันแรก
อืม
ของเล่นน้องหมา หน้ายิ้ม กระดูก อาหารหมามีซ้ำกัน อาหารหมาเหมือนกัน
อืม
คนอุ้มน้องหมา คนอุ้มน้องหมา อาหารหมา ต้นไม้ พระอาทิตย์ หมดแล้วเก็บเข้าที่ จะใส่ชีสสองอันก็ได้ เอ้าเหมือนเดิม กดค่ะ
อืม มาทำไมไม่ใช่
หายเลย